อย่าลืมติดตามผลงานเพลงใหม่ของมนต์แคนครับ ชื่อเพลง อ้ายขอลา เขาขอลาอ้ายก็เลยขอลา รู้ดีว่าวันหน้าต้องเจออะไร อ้ายกับเขาเทียบฟอร์มบ่ยอมก็พาย มวยแพ้ทางห่างฉันสู้กันบ่ได้ ถามเธอเลือกใคร ก็ออกอาการลังเล เขามาติดตามได้ครับทั้งรายการโซนสะออนนะครับอย่าลืมเด้อตามเวลานี่เด้อบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงเด้อมามวนซืนโฮเซลน้ำกัน ช่องทางการรับชมก็ง่ายๆครับ ทางกล่อง GMMZ หมายเลข แปดสิบเจ็ด นะครับจาน PSI หมายเลข แปดสิบเจ็ด เช่นกันครับ และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศครับแฟนทีวีที่นี่มีแต่ฮิตครับ
เขาขอลายอ้ายก็เลยขอลา